อยากเบิร์นไว นี่คือ 3 สารสกัดสำคัญที่มีงานวิจัยว่าสามารถเบิร์นไขมันได้จริง ไม่เสียเงินกินฟรี 1. คาเฟอีน เรารู้กันอยู่แล้วว่าคาเฟอีนมีกลไกการทำงานโดยการกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง ช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานและลดความเหนื่อยล้าระหว่างวัน ปริมาณคาเฟอีนที่แนะนำต่อวันคือ 200 ถึง 400 มิลลิกรัมต่อวัน จะสามารถเผาไขมันได้ประมาณ 80 ถึง 150 กิโลแคลอรี่ คุณทานกาแฟดำ 1 แก้ว ปริมาณ 240 ml จะให้คาเฟอีน 95 จนถึง 100 มิลลิกรัม ดังนั้นหากคุณอยากเบิร์นไขมันจะต้องดื่มกาแฟประมาณ 2 จนถึง 4 แก้วต่อวันค่ะ 2. Green tea catechin เรารู้อยู่แล้วว่าสารแคทีชินในชาเขียวจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน และปรับปรุงการทำงานของอินซูลิน ปริมาณแคทีชินต่อวัน 300 จนถึง 600 มิลลิกรัม สามารถเผาไขมันได้ประมาณ 70 จนถึง 100 กิโลแคลอรี่นะคะ ดังนั้นถ้าคุณดื่มชาเขียว 1 แก้วปริมาณ 240 ml จะสามารถให้แคทีชินอยู่ที่ประมาณ 75 จนถึง 100 มิลลิกรัม ดังนั้นคุณจึงจำเป็นต้องดื่มชาเขียวประมาณ 3-6 แก้วต่อวัน 3. แอลคาร์นิทีน แอลคาร์นิทีนมีหน้าที่ในการช่วยขนส่งกรดไขมันเข้าสู่ไมโทคอนเดรีย เพื่อเผาผลาญเป็นพลังงาน ปริมาณแอลคาร์นิทีนต่อวัน 500 จนถึง 2,000 มิลลิกรัม จะสามารถเผาผลาญไขมันได้ 100 จนถึง 200 กิโลแคลอรี่ ดังนั้นหากคุณกินเนื้อวัวสุกประมาณ 100 กรัม จะให้แอลคาร์นิทีนประมาณ 56 จนถึง 162 มิลลิกรัมต่อวัน คุณอยากเผาผลาญไขมันจะต้องทานเนื้อแดงหรือเนื้อวัวประมาณ 1 ถึง 2 กิโลกรัมต่อวันนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตอนนี้เราทานอาหารประเภทไหนอยู่ที่ช่วยในเรื่องของการเบิร์นไขมัน สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย